สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamerThailand นะครับผมมาเล่น Far Cry กันต่อเลย ฉันจะฆ่าทุกคนที่เหยียบเข้ามาในนี้ มา ยอมแพ้ซะ เฮ้ย อือหือ นัดเดียวทะลวงถึงกระบาล
Adios, Benitez.
สวยงามครับ Adios เบนิเตส ชนะแล้ว อันนี้ ก็อี
Ojo por ojo.
พี ที่ยี่สิบเก้านะครับ ดาวตาเบนิเตสตายแล้ว ฟันต่อฟันครับ
Couldn't have done this without you, Danny.
ฉันคงทำไม่ สำเร็จ ทำไมมีแก
That's not a smart move.
ทำอย่างนั้นไม่ฉลาดซะเลยนะ
You should cut her down.
ไปนานลงมาดีกว่า
Why?
นะทำไมล่ะ
It's what that bitch deserves.
ยายน่าสมควร โดนแบบนี้แล้ว
You killed a soldier.
แกฆ่าผู้ทหาร
Good.
แกสะใจ แม้แต่ว่า
Except the thing about soldiers is there's always more of them.
พวกทหารมันมีมากเพิ่ม ได้เสมอ
Sí, mamá.
ใช่มาม่าเด็กรุ่นใหม่
Same mistakes,
เดินซ้ำรอยเดิม
new faces.
You're just bitter because your revolution came and went and all you got was a fucking mountain.
คุณก็แค่ อิจฉาเหอะเพราะ การปฏิวัติของคุณจบไป แล้วสุดท้ายก็ได้ภูเขามาลูก เดียว
Enjoy your trophy.
สนุกกับรางวัลที่ได้มาก็แล้วกัน
Benitez's private stash.
สมบัติลับของเบนิเตสว่ะ
Salud.
ดื่ม
Enough with the pics!
หยุดถ่ายรูปกันได้แล้ว
Victory, Danny.
ชัยชนะแดน นี่
Thought I was Baby Tigre.
ยังคิดว่าฉันเป็นเสือน้อยอยู่หรือเปล่า ไม่หรอก
Danny Rojas will be bigger than
แดนนี่โร ฮาจะยิ่งใหญ่กว่า เอลทิเกลเพราะอะไรรู้ไหม
You know why? Your war.
เพราะสงครามของแกกำลังจะจบ
Viva la moral!
ลาโมโลจงเจริญลาโมโลจงเจริญ ว้าว การพลเรือตีเรียบร้อยครับเรือนจำโคโลนาโด เอเปเรนซ่า คาติโยต้อง โมโหแน่นอน
There's something about third world prisons, they make me hard.
ครับ คุกของ ประเทศ โลกที่สามที่ทำให้ฉันเกิด
As you can see, Mister McKay,
อารมณ์ ก็อย่างที่เห็นคุณแม็กเค
everything is under control.
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
Good old shakedown. I love it.
ใช้วิธีเก่าๆใครจะไปสน วะ
Did they do it? Who the fuck cares?
The Admiral's a lamb.
<laughs> พลเรือ เอก
She did not have the stomach needed
เป็นแค่ลูกแกะเธอไม่ได้มีกึ่งพอที่รับมือกับพวกก่อการ
to deal with the terroristas.
ร้าย
I would like you to consider
ผมอยากให้คุณพิจารณาขยายกำกำลังผลิต
expanding.
นะ
Are you a legend?
ผมตกลงตั้งแต่คุณพูดว่าลูกแกะแล้ว เรามา คุยกันดีกว่า
Open the cell.
เปิดกรง
With respect, el presidente has a strict...
ด้วยความเคารพธรรมดาที่ดีเปิดเดี๋ยวนี้
Open it! Did you fight with Santos Espinosa
คุณเป็นสหายศึกของซานโตส
in the sixty-seven Revolution?
ไอ้นี่เป็นซ่าเหรอในการปฏิวัติหกเจ็ดนะ
I drove a tank right through the doors of the Capitolio in the Battle of Esperanza.
ฉันขับรถถังปะทุ ประตูศาลาการในศึกที่ เอเปรันซ่าน่ะอยู่ที่นั่นตอนเราจับตัวปู่ของแกมา
I was there when we took your grandfather. Watched them die.
และดูเขาตาย
Why did you hate him?
ทำไมคุณถึงเกลียดเขาสิ่งเดียวที่คาติโย
The only thing a Castillo has done for Yara is rape our land.
ทำเพื่อยาลาก็คือทำลายมัน
And you will do the same thing now.
แกก็ ทำเหมือนกันแหละไอ้ หนู
You don't know that.
ผมไม่รู้เลยฉันรู้
I do! And if you loosen the chains, I will wrap my hands around your little throat and save Yara from another Castillo.
และถ้าแกทำ ฉันจะขยุ่มคอเล็กๆ ของแกและ ช่วยยาล่าให้รอดพ้นจากคาติโยคนต่อไป
Or you can do your country a favor.
หรือแกจะฆ่าตัวตายเพื่อเป็นเกียรติแก่ประเทศก็ได้นะ
Kill yourself.
อือหือโดนไปสักที
We should have someone look at that, Mio.
เดี๋ยวจะให้คนมาดูแผลให้ลูกเอ้ย
It's not mine.
นั่นไม่ใช่เลือดผม ยิ้มเฉย คาติโยยิ้มเฉย คันติโย เฮ้ยแปลว่าลูกมันดิเอโก้ก็เริ่มเหมือน ยังไงอะเริ่มเดินตามรอยพ่ออะ เริ่มมาแล้วครับเริ่มกลับสู่การปฏิวัติ เดี๋ยวไปมาปุ๊บ แต่พูดถึงนะลูกของประธานพี่น่าจะเป็นคนดีนะ แม้แต่ตอนนี้มันกำลังเลือกฝั่งอะใช่ไหมมันกำลังคิดอะ ว่าแบบเออตกลงใครดีกันแน่ใครถูก ไม่ใช่ฝั่งประชาชนหรอที่ถูก เรียบร้อยสวยงาม สวยงามครับท่าน เสร็จยังเนี่ยที่เนี่ย
Danny,
แดนนี่
are you still celebrating the fact that we fucking decimated Castillo's navy?
ยายฉลองการที่เราทำลายล้างกองทัพเรือของไอ้คาติโยอยู่ไหน ฉันทำ อยู่
I am.
อยู่มะ
Not yet, but I get the feeling I should be.
ยังแต่เริ่มรู้สึกว่าควรฉลอง
Hell yes!
yes โอเค
Okay, it's on, Danny.
ได้เลยแดนนี่ มาดื่มกับฉัน
Have a drink with me at Chuchi's.
มันเป็นบาร์อยู่ ทางตะวันตกของอ่าว
It's a bar west of Concepcion Bay and north of Gran Hotel Caballero.
คอนเซซิโลน่ะ และทางเหนือของแกโฮเทล
You got it, Yelena.
คาบาเยโลน่ะได้เลยเยเลน่า โอ้ ชื่อซะยาวเลย
Clara, Yara is a little more free today.
คาร่า ยาล่ามีวันหยุดเพิ่ม อีกนิดหน่อยแล้ว
The Admiral is dead.
นายพลเรือตายแล้ว
That is a huge blow to the military.
ทำความเสียหายแก่กองทัพ ของอันตนได้มากละ
Anton's going to be out for revenge.
มันจะต้องออกมาแก้แค้น แน่ๆระวังตัวหน่อยนะตลอดแล้ว
I always do.
Word is Castillo has a defection problem.
มีข่าวว่าคาติโยมีปัญหาคนเดียว ใ ครจะรู้ล่ะจะมีการยอมแพ้โดยคาติโยก็ได้นะ
Who knows? We might even have a Castillo surrender.
You're dreaming, Clara.
แกฝันไปแหละคาร่า
Yeah, I am.
แน่นอน <laughs> มันเหมือนแบบ คิดว่าตู่จะยอมแพ้ครับไม่ใช่คิดว่าคาติโยจะยอมแพ้ เสียการพลไปเยอะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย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  อยู่แถวนี้อะไร เอา เกือบไม่เห็นแล้วนะ เกือบไม่เห็นแล้วนะ ไม่เห็นเลยดีว่า เฮ้ย มันคือระเบิดโอ้ อืมซ่อมเลย ไปไปไปซ่อมแค่นี้แหละ อ๋อ เราซ่อมไม่เสร็จซะด้วย นะครับ คงไม่ไกลใช่ไหม มาดูกันครับว่าไปไกลไหม มันชวนเราไปฉลองเหรอ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น ก็อาจจะเป็นไปได้ครับโหอยู่ใกล้ๆนิดเดียวก็ถึง ปิดเพลงกันเลยลิขสิทธิ์ถามหา ไปเลยครับ ตรงนั้นมีคนของเราด้วยคนหนึ่ง มันทำอะไรอยู่ เฮ้ยกำลังโดนว่ะ อืม เป็นอย่างนี้มันไม่ดีนะ หืมพวกเผด็จการทั้งหลายอืม สวยไหมสวยไหม
Gracias. Me salvaste.
โอเค ไปถึงค่าสวยไหม <laughs> เรือกระฉูดกันเลยทีเดียวครับ เอาไปกันต่อเลย อย่าได้ลังเล และอย่าได้รีรอ ไปเลยครับ อืม เครื่องคันนั้นนี่มันเปิดเพลงเสียงดังจริงเลย ดังมาถึงคันเราเลยครับ ไปกันต่อเลยครับ สภาพรถสมัยเก่าครับ <laughs> อ้าวใช่ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นเขาไปดีกว่าครับ ทางที่ดีคือทางตรงครับ ไปเลยครับ เฮ้ย รถกิ้งกันเลยทีเดียว เฮ้ย ไม่นะ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ดันรถ โอ้โห ถ้าจะมีแรงเยอะขนาดนี้ ไม่ยกรถแล้ววิ่งเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะท่าน ไปต่อเลยครับ ร้อยเมตรเท่านั้น ว้าวว้าวว้าว ติดก้อนหินได้ไง มาถึงแล้วครับท่าน มา เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ต้องเดินขึ้นอย่างเดียว โอเค นี่ฉลองกันอยู่ใช่ไหม สิทธิ์ของเราที่จะปาร์ตี้
The ancianos keep talking about their glory days.
พวก คนแก่ชอบพูดเรื่องวันชื่นคืนสุขของพวกเขาน่ะ
This party is aging me thirty years.
ปาร์ตี้นี่ ทำให้ฉันรู้สึกแก่ไป สามสิบปี
Let's go.
ไป กันเถอะ
We're doing our own thing.
เราทำแบบของเรา กัน
We need Honron.
เราต้องการ ฮอนโลนเธออยู่ในบ้านตรง
She's at a house on the beach.
ชายหาด
I'll drive.
ฉันขับเอง เฮ้ย
Let's ride.
นั่งรถกัน <laughs> จะไปฉลองที่อื่น
To the fuel tank. Kaboom! Forty soldiers
โว้ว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 ไฟไหม้หมดแล้ว
Coño.
ฮะ โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้เฮ้ย เฮ้ยไปดิ
Is it true that you killed
ติดอะไรครับเนี่ย
All I
ไปเลยไปเลยไปเลย
is he wasn't shot.
ไหนไหนบอกจะขับเอง เอาเฮ้ย มาดิเฮ้ย
My hero. I think fighting an A K cured my
มาดิเฮ้ย
But I don't think I can do a fight like that again.
arthritis. When I was young,
Maybe try to take the
I'm not a kid no more.
Am I the only one?
Back in the days, it was a time of glory.
I forgot all my war stories.
มาดิเฮ้ย
I wish I was a
Names, dates,
ไปติดบั๊กอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก็ยิงนะเฮ้ย
Yara
That was fun.
เดี๋ยวยิงนะ
But I don't think I can do a fight like that again.
เออวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปดิ เธอรอจนฉันอยู่ที่คาซ่าเทเฮด้าไปไปไปเออ ไปดิไปดิ เราไปทำไฟลุกครับมันเลยไม่เดินไปกัน
I forgot my
เอาเฮ้ย
Cervezas.
มาเก็บของรอทีนี้
Back in nineteen
อยู่ในตู้เย็นไหม ไปเก็บให้หมด โอเคไปนู่นละปะ เร็ว เฮ้อไปสักที ไปเลยครับ เมื่อกี้ เอ ไอ ติดบั๊กเล็กน้อยครับเพราะเราไปใส่ไฟมันตรงนั้นครับ
I'm not drunk. I calculated my alcohol.
ฉันคำนวณแอลกอฮอล์ในเลือด เรียบร้อยฉันขับรถได้
I'm good to drive.
Sure.
แน่ใจเหรอ
I'm fine.
ฉันโอเค
So, here's why you're really here.
นี่คือเหตุผลจริงๆที่แกมาที่ นี่
I just got off the phone with Castillo.
ฉันเพิ่งคุยโทรศัพท์กับคาติโย
What?
อะไรนะ
He said if I turn you in,
มันบอ กว่าถ้าฉัน ส่งตัวแกมา
he will release all of the outcasts in El Este.
มันจะปล่อย พวกชายขอบทั้งหมดในเอเวเต้แกล้อเล่นใช่ไหม
You're joking, right?
It's for the greater good, Danny.
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะแดนนี่แกไม่พร้อมที่
What?
จะเสียสละตัวเองเพื่อ
Aren't you ready to sacrifice yourself for the good of Yara?
ประโยชน์ของยาล่าเหรอ
Coño.
ไอ้ บ้าแกล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
You're fucking me.
Of course I am.
ก็ใช่นะสิแม่ง
Shit. Lighten up, Danny.
อย่าซีเรียสสิแล้วฉันจะยอมสละโลเรนโซก่อน
Besides, I give up Lorenzo first.
เลย
Where are we going?
<laughs> แล้วเราจะไปไหนน่ะ
First to Honron, then our island.
ไปหาโลโฮนโลนก่อน
If Benitez dead,
แล้วไปที่เกาะ
it's safe to go back there.
เบนิเตสตายแล้วมัน ปลอดภัยแล้วแกมีเกาะส่วนตัวด้วยเห
You have an island.
รอ
It was our place to hang out,
มันเป็นที่เราไป hang out กันน่ะ
talk, drink.
นัดเจอกัน
I go there to study.
ดื่มกันฉันมักจะ ไปอ่านหนังสือ
Hell of a mix.
หลากหลายจริงๆนะ
Honron and her brother showed it to me.
<laughs> ฮอนโลนและพี่ ชายของเธอเป็นคนแนะนำ มันอ่ะ
Jonrón has a brother?
ฮอนโลนมีพี่ชายด้วยเหรออืม
Yeah, he and I,
เขาและฉัน
we had a thing.
เราเคยคบกัน
No shit. Where is he?
เหรอเขาอยู่ไหนล่ะ
I need another drink for that story.
ต้อง อีกขวดถ้าจะให้เล่าเรื่องนั้นน่ะ
We're here.
เรามาถึงแล้ว ไม่ใช่มีคาติโยบอกอย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับ จบเลยนะครับที่ทำมา เก็บของกันเลย เฮ้ย
Let's get this party started!
เอาเริ่มปาร์ตี้กันเลย เอาเฮ้ยมาดิ ไปพบโฮนโลน อ๋อ แล้วที่คุยอยู่นี่ไม่ใช่โฮนโลนหรอวะ เดี๋ยวนะ เก็บของก่อนเลยครับ เออแถวนี้ก็ปกตินะ เขาเรียกว่าเช็ครอบนอกก่อนเอามา เร็ว เข้าคาซีนดิเฮ้ย
Race you there, come mierdas!
เรามาแข่งกันไอ้พวก
<laughs>
หนู
Jonrón always fucking cheats!
ฮอนโลแม่งโกงว่ะ อะไร ไปเลยครับท่านนี่เราคันนี้เราไปถึงก่อนมันยังติดบั๊กกันอยู่เลยครับมัน อ้าวมันเมาครับดูดิครับ เมากัน เราไปก่อนละ ปิดเพลงก่อนเลยอันดับแรก ไปครับ จะมาคงมาแข่งอะไรกัน มันไม่ใช่ที่ของพวกเจ้าหนู ใช่ไหม เห็นกันอยู่ว่าพุ่งหลามาคนเดียวเลย หืม บิดมากว่ามอไซค์ไปครับเนี่ย โอ้ คือเร็วจนแบบน้ำกระแทกไม่ได้ครับเร็วเกินเหมือนวิ่งบนผิวน้ำครับ โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดเลยสิอันนี้ อืม อย่างเท่ ก็ลาเลน่า เฮ้ย มาถึงนี้ได้ไงเนี่ย มีเสียงเพลงล้อด้วย
Hola. Qué vuelta.
เอาละ โห เพลงอะไรวะเนี่ย อ๋อถึงแล้ว
You two always compete like this.
เธอมันนูบจริงๆเลย โอเค
Yelena, you suck.
เยน่า แกกระจอกจัง
Cállate. I was studying while you were playing games.
โถ่ หอย <laughs> ขณะที่แกเล่นเกมอยู่ฉันเรียนหนังสือเว้ย
Hey, it's trying that counts.
เฮ้ยความพยายามเท่านั้นที่มีผล
What are you,
แกเป็นสหประชาชาติ
the fucking U N?
หรือไง
Let's get Danny a trophy for trying.
เราให้ รางวัลแดนนี่ที่พยายามดีกว่า
What's next?
แล้วไงต่อ
Is this gonna be Party Yelena or Wiki Yelena?
นี่จะเป็นปาร์ตี้ เยเลน่า หรือ วิกิเยเลน่า กันล่ะ
Fuck off.
ไปตายซะ
You getting the grill?
แกจะไป เอาเตา
You know how I feel about using that thing.
ย่างมาจากไหน แกรู้ว่าฉันรู้สึกยังไงกับการใช้ไอ้
Animals have goddamn brains too.
นั่น สัตว์ก็มีสมองแกรู้ไหมว่าปลา
You know dolphins can use tools?
โลมาใช้เครื่องมือเป็นเหมือนกัน
Oh, honey, there was a beautiful second I forgot you were vegan.
แม่งมี วินาที มีวินาทีที่งดงามนะ แกโชว์ให้แดนนี่ดูได้ไหมว่า
Can you show Danny where the grill is?
เตาย่างอยู่ไหนได้ได้ไอ้ปีศาจ
Yeah, yeah, you monsters. Danny, grab that.
แดนนี่เอา นั่นมาฉันจะโชว์ให้
I'll show you where to find meat or fish to cook.
แกดู ว่ามีจุดล่าสัตว์ดีๆที่ไหนบ้าง
Or plant-based food for the good of your soul.
หรืออาหาร บางมังสวิรัติ เพื่อสิ่งดีๆสำหรับใจคุณ <laughs> อะไรครับเนี่ย
Come, I'll show you where to find some good hunting.
มา ฉันจะโชว์ให้ แกดูว่ามีจุดล่า สัตว์ดีๆที่ไหนบ้างแกแค่ต้องชี้ทางให้ฉันน่ะ
You just need to point me in the right direction.
This island reminds me so much of Gerardo.
เกาะนี้ทำให้ฉัน คิดถึงเฮราโดมากเลย
Oh.
โอ้
Ron's brother.
พี่ชายของโฮโลน่ะเหรอ
Yeah.
What happened to him?
ใช่แกเกิด
In the early days of La Moral,
อะไรขึ้นกับเขาเหรอ ในสมัย แรกๆโฮโลและเฮราโดหัวร้อนมาก
Jonrón and Gerardo were so reckless. The two Of them did this stupid smash and grab on a checkpoint and got arrested.
ทั้งคู่เข้าไป ตีและปล้น checkpoint แห่งหนึ่ง ที่ถูกจับกุมน่ะ
I tried to bribe the guards to free them,
ฉัน พยายามติดสินบนพวกการให้ปล่อยตัวพวกเขา
but they could only get one out.
แต่พวกมันปล่อยได้แค่คนเดียว
I had to choose.
ฉันต้องเลือก
My heart said pick Gerardo,
หัวใจฉันบอกให้เลือกเฮราโดแต่
but Jonrón is the best guerrilla we have.
โฮโลนคือ กริยามือดีที่สุดของเรา
You picked Jonrón over your boyfriend.
แกเลือกโฮโลนแทนที่จะเลือกแฟนตัวเองเห รอ ใช่
I did. I had a plan for the next day.
ฉันมีแผน สำหรับวันรุ่งขึ้นเสมอ เราจะเข้าไป
We were going to break him out,
ช่วยเขาเอาตอออกมา
but
แต่นิเวเตส
Benitez executed all the prisoners as punishment for Jonrón being freed.
ประหารนักโทษทั้งหมดเหมือนการลงโทษ สำหรับการปล่อยตัวโฮโลน นายไม่รู้เรื่องนี้
She doesn't know. Gerardo
เฮราโดถูกแขวนขึ้นบนป้อม
was strung up at the fort.
Pinga.
I think about that choice every day.
บัดซบ เอ้ยฉันคิดถึงการตัดสินใจครั้งนั้นทุกวัน
And the truth is,
และความจริงคือ
if I had to do it over again,
ถ้าฉันต้องกลับไปเลือกอีกครั้ง
I'd still pick Jonrón.
ฉันก็ยังเลือกโฮโลน
It's the right call.
มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วล่ะ
It's just, well, you know.
There's only one person responsible for Gerardo's death,
แต่มัน แค่นะ มีเพียงคน เดียวที่เป็นต้น เหตุการตายของเฮราโดน
and that's Castillo.
นั่นคือคาติโย
Gracias, Danny.
ขอบใจแดน นี่แต่ฉันเกิดมาเป็นคนที่รู้เวลาใครโกหกไม่เป็นน่ะ
But I was born with an eye for bullshit. In la revolution, we are all guilty.
ในการปฏิวัติไม่ว่าครั้งใด
Just some a bit more than others.
แค่ใคร ผิดมากผิดน้อยเท่านั้นแหละ
I think Libertad might have a bit more faith in humanity.
ฉันว่าลิเบตาอาจจะมีความเชื่อในมนุษยธรรม มากกว่าหน่อยนะ
And that's why I'll never join.
และนั่นคือสาเหตุที่ฉันไม่เข้าร่วม
Look, there's crocodiles and fish on this side of the island.
นี่มีจระเข้ จับปลาทางนั้นน่ะ และหยิบแครอทมาสักสองสามหัว
And grab a couple of carrots for our fucking rabbit, Jonrón.
เผื่อ เจ้ากระต่าย ฮอนโลนด้วยล่ะ
You got it, Yelena.
ได้เลยเย น่า
I'm just something up. So,
มีอะไรเหรอ แล้ว
I'm just going to take a minute alone.
ฉันอยากอยู่คนเดียวสักแป๊บนึงอ่ะ
It's been a long time since I've been here.
ฉันไม่ได้มาที่ นี่นานมากแล้ว <laughs> โอเค โอเค เอาหยิบหยิบครับ หยิบแครอท เราจัดการเมเตสได้แล้ว จิราโด นายอยู่กับฉันเสมอมา <laughs> คุยกับหลุมศพครับท่าน ชี้ไปทางไหน ชี้ทางนู้นเหรอ คือเหมือนโฮโลนจะรู้ว่ามันอยู่ไหนนะ ไปเอาอาหารสำหรับทำบาร์บีคิว มันน่าจะมีจุดล่าหรือจุดตกปลาเจ๋งรอบๆเกาะนะ นั่นน่ะนะ ไม่ให้ตกตรงเนี้ยนะ โอ้โห อย่างไกลอ่ะ เฮ้ย มา อืม ปลาน่าจะโหดว่ะ ปลาน่าจะโหด ปลาน่าจะโหด อืม ใกล้เข้ามาละ ใกล้เข้ามาละ เฮ้ย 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 มันจะหลุด มันจะหลุด ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้กัน อือหือมันมาแล้วมันมาแล้ว
Gotta get one more.
ฉัน ต้องหาอีกหนึ่งอื้อหือเนื้อปลานกแก้วโอ้โหจับยากเลยอย่างนี้
Nice one.
มา ในจุดหนึ่ง อยู่แถวนู้นมันน่าจะมีเนาะ โอ้โหไปไกลเลยงานนี้ เฮ้ยนั่นไงปลามันไปลุมกินแล้วเว้ย มา มาเลยเจ้าหนูน้อย มามา อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้ ไม้จะขาด ต้องดึงให้เป็นจังหวะนะครับ มาได้แล้วเนื้อปลาเทวดาโอ้โหเป็นเนื้อปลาเทวดาเลยเหรอ ได้มั้ง เอาอาหารทำบาร์บีคิว มันน่าจะมีจุดล่าจุดตกปลาเจ๋งเหรอ เอาอาหารสำหรับทำบาร์บีคิว เอา ง่ายๆคือ เหลืออีกตัวเงี้ยเหรอวะ อืมไปไกลเลยงานนี้ อืม มันจะได้ไหมน่ะอยู่สูงขนาดนี้ มาแล้ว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  โอ้โหติดแล้วติดเบ็ดแล้วครับ ขึ้นมาขึ้นมา มันถึงพื้นแล้วนะเว้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย หลุดได้ไง เฮ้ยมันหลุดได้ไงวะ เออมาละ ติดเบ็ดอีกแล้วครับท่าน หลังๆมันเริ่มติดเบ็ดง่าย เฮ้ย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  ไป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 ต้องเล่นกับมันให้มันเหนื่อย งั้นเดี๋ยวเบรกขาดเดี๋ยวเบรกขาด เดี๋ยวเบรกขาด มา เจ็บมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาดนั่นไง เวลาเราตกปลานะครับ ถ้าเกิดเบ็ดมันตึงมากๆเราต้องจับมันนิ่งๆก่อนนะครับ พอจับมันนิ่งๆปุ๊บ แล้วถ้ามันเหนื่อยปุ๊บเราค่อยดึงมาครับ นะครับถ้าเราจะไปดึงสู้มาปุ๊บเดี๋ยวเบ็ดขาดครับ นี่ครับ พอมันดึงปุ๊บเราต้องจับนิ่งๆครับโอ้ยเฮ้ยเบ็ดจะขาด โอเค พอกระโดดน้ำทีนึงปุ๊บเราค่อยดึงมาเอ้ยอื้อหืออื้อหือมันสู้มันสู้ มันสู้มันสู้ มันสู้มันสู้ โอเค มา เอ้ยโอ้โหอยู่แค่ตรงนี้ละอยู่แค่ตรงนี้ละ เฮ้ยจะหลุดจะหลุดจะขาด จะขาดครับท่านโอ้โหมันอยู่แค่นี้แล้วจะขาด
Just one more grillable
มาโอ้โหโอเคอีกสักอย่าง
thing.
ที่ย่างได้โอเค เรียบร้อยครับท่าน ดูเหมือนโฮนโลนจะรู้ว่ามันอยู่ไหน หาตะแกรงย่างสำหรับทำบาร์บีคิว ตะแกรงย่างเหรอโฮนโลนไปหาโฮนโลนดีกว่า โฮนโลนมันรู้ว่าอยู่ไหนนี่ เฮ้ย เอา เอาได้แล้วไม่เป็นไร เอาโฮนโลนครับ
Can you believe it? Some of those leg. I'll show you where the grill is.
เดี๋ยวฉันจะบอกว่าตะแกรงย่างอยู่ไหนนะ ไป สิ
Walk with me.
มาฉัน โหแค่บอกก็พอมั้ง
I'm getting drunk tonight. That's for fucking sure. I hope Anna shows up.
โอ้ ช้าเกินปลาเบิร์ใส่เลย <laughs> นี่เดินใช่ไหมเนี่ย
You know,
รู้ไหม เยน่าชอบแก
Elena likes you. We all like you.
เราทุกคนก็ชอบแก แกควรจะ เข้าร่วมกับ
You should be joining La Moral.
ลาโมลันได้แล้ว
I'm good with Libertad, Honor.
ฉันอยู่กับลิเบอร์ ตา
You might think she's all talk, but
มีความสุขดี โฮนโลน
Clara Garcia,
แกอาจจะคิด ว่านางดีแต่พูดนะแต่คาร่ากาเซีย
she picked me up when I had nothing. Nobody.
นาง ช่วยฉัน
Wouldn't be here if it wasn't for her.
ตอนที่ฉันไม่มีอะไรเลย ไม่มีใคร
That reminds me of this fucking grill.
อาจจะไม่มีวันนี้ถ้าไม่มี เธอ อืม
What?
มันทำได้ขนาดนั้น
It was the early days of La Moral.
เลยเหรอ อะไร มันเป็น สมัยแรกของลาโบลันน่ะ
We were starving after a beautiful day of fighting.
เราหิวโหย มากหลังจากการต่อสู้มาทั้ง วัน เราฆ่าทหารเป็นร้อย
Killed a hundred soldados and...
และ
Every day you guys kill a hundred soldados.
แกก็ฆ่าทหารเป็น ร้อยทุกวันแหละ
<laughs> Whatever.
<laughs> แล้วแต่เหอะ <laughs>
Yo,
มา โย่
the point is, we came here to celebrate.
ประเด็นคือเรามาที่นี่เพื่อฉลอง
Everybody's throwing meat on the grill and...
ทุกคนโยนเนื้อ ลงบนเตาย่างและ
I asked them to make room for my veggies.
พอฉัน ขอที่สำหรับวางผักบ้าง
And everyone starts making fun of my veganness.
ทุกคนก็เริ่มแซวเรื่องที่ฉันเป็นมังสวิรัติ <laughs> ฉันเป็นขี้เมา
<laughs> I'm a fun drunk, okay?
รักสนุกเฟ้ยเข้าใจ
But if I hear, eat some fucking arroz con puerco jonrón one too many times, I kinda lose my shit.
แต่ถ้า ได้ยินใครบอกว่ากินข้าวกับ เนื้อบ้างโฮน โลน ฉันก็จะเริ่มปีแตกเลย แหละ
Just a bit.
I will remember that for later.
ฉันจะจำไว้
<laughs> Well, you've been warned.
ฉันเตือนแกแล้วนะ และฉัน ก็เลยโมโหนี่ไง
So I'm pissed.
พ
My big brother Gerardo sees people picking on him, and he
ี่ชายฉันเฮรา โดเห็นคนอื่นลืมฉัน และเขาก็จะระเบิด
fucking snaps. Grabs the grill with his bare hands, hot as shit, meat still cooking,
หยิบตะแกรงย่าง ทั้งอันด้วยมือ เปล่าร้อนๆแบบนั้นแหละ เนื้อยังย่างอยู่ดำเปรี้ยงๆเลย
and chucks it into the ocean.
แล้วเขาก็เขวี้ยงมันลงทะเลไปเลย
Everybody was gonna kill me.
ทุกคนอย่าฆ่าฉันเ จโดทำในสิ่งที่พี่ชายควรจะ
Gerardo steps up, the way a good big brother does.
ทำ
He always had my back when no one else did.
เขาปกป้องฉัน เสมอเมื่อคนอื่นไม่อยู่ข้างฉัน
He died like a week after that.
เขา ตายหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นฉันโคตรคิดถึงเขาเลยว่ะ
I fucking miss him.
I'm sorry, Honron.
ฉันเสียใจด้วยนะโฮนโลน
But I'm sure he's happy we took down Benitez.
แต่ฉันแน่ว่าแน่ใจว่าเขาคงมีความสุขที่เราจัดการเบนิเตสได้
Gerardo wishes he was at this party for sure.
เจลา โดคงอยากอยู่ที่ปาร์ตี้นี่ แน่นอน เขามาพูด เสมอว่า
He'd always say,
เราไม่ได้มา ที่นี่เพื่อ
we're not here to feel like shit.
รู้สึกแย่ๆเรามาที่ นี่เพื่อลบล้าง
We're here to erase the past and drink to our future.
อดีตและดื่มให้อนาคต
And to eat our veggies, right?
และกินผักให้เราใช่ไหม <laughs> ใช่ แล้ว แดนนี่
Exactly, Danny.
ตะแกรงย่างอยู่นู่นน่ะระวังฉลามด้วยล่ะ
The grill's over there. Watch out for the sharks.
อยู่ไหนวะโอ้อยู่นู่นเลยอ่ะมีฉลามไหมอืมหวังว่าแกจะถ่ายวิดีโอไว้นะ <laughs> ไม่โดดเฉยอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยล่ะสับตะไคร้ด้วย <laughs> อย่างฮาเอาพี่ว่าสับตะไคร้ อืม เร็วเก็บเร็ว หยิบให้หมดครับ เอาได้แล้วเหรอ เดี๋ยวเราไว้น้ำขึ้น โอ้โห หยิบขึ้นมาก่อนครับท่าน เอา ยังไม่ได้ไปเก็บตะแกรงเลย นี่ไง เก็บก่อน นี่ขึ้นมาข้างบนครับท่าน อือหือ โคนูโค
Ugh. Easy now. I need to pace myself if there is no food. That's badass.
Hope it's not too much.
เอาอย่างไงครับท่าน อืม กินเบียร์กินเหล้ารอเลยจังหวะนี้ นี่มันคือปาร์ตี้ชัดๆเราจัดการนายพล มือขวาของเฮ้ยมือซ้ายดีกว่าครับมือซ้ายของคาติโยได้แล้ว ยาลายกดาบของเธอขึ้นมา <laughs> นี่มันแรปแบบยาลานี่
Danny, you gotta go light the fireworks.
แน่นี่แกต้องไปจุดพลุ เร็วเข้าแกต้องจุดพลุคาร่าสั่งมา
Hurry up! That's an order, Danny.
<laughs> นี่คือคำสั่งแดนี่ <laughs> พูดไปเรื่อยจริงๆเลยพวกนี้ แดนนี่แดนนี่แดนนี่โอ้โห ย่าโหสวยว่ะ แม่งโคตรสวยเลยว่ะโอ้ เนี่ยพลุปีใหม่แท้ๆเลยเนี่ยอันนี้พลุวันลอยกระทงครับท่าน โมนาล่าจงเจริญ ลิเบอร์เทสจงเจริญ นี่มันเยี่ยมไปเลยโอ้โห สวยงามครับท่าน เอ้าเมากิ้งแล้ว เมากิ้งแล้ว แดนนี่เฮ้ยใครกลวะ โหกลกันเป็นแถวเลยครับท่าน เหมือนการเสร็จสิ้นนะครับ สิทธิ์ของเราที่จะปาร์ตี้โอเค โอเคครับงั้นผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากตาม SharkGamerThailand ด้วยครับขอบคุณครับ